ส่วนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับสายการบินเอธิโอเปียนแอร์ไลน์นะครับเมื่อ สิบ มีนาคมฮะเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด แม็ก แปด ใช่ไหมอาจารย์
ครับผมใช่ใช่
ตกนะครับ คนตายไป หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ศพตอนนั้นนะย้อนหลังก็ไป
ใช่ใช่
ห้า เดือนครับ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกสิบเอ็ด ครับรุ่นเดียวกันเลยฮะเครื่องบินรุ่นเดียวกันของอินโดนีเซียตกครับอันนี้ตายไป
ใช่
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ศพคนก็ตกใจไงสายการบินที่มีเครื่องบินเนี้ยใช้อยู่เนี่ยเขาตกใจเฮ้ยมันเครื่องบินใหม่นะ
อืม
ใช่แล้วแล้วมีใช้อยู่ใน
แล้วตกทีที
ในในหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยเยอะมาก
ถูกต้องฮะ ในไทยเราก็มีปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีมีความเคลื่อนไหวที่ไทยครับอาจารย์
ครับเมื่อวานนี้ครับเอ่อนายจุฬาสุขมานพนะฮะเป็นผู้อำนวยการสำนักการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะฮะเขาก็ออกมาเปิดเผยว่าเนี่ยเอ่อทางเอ่อสำนักการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเนี่ยออกคำสั่งด่วนไปยังสายการบินไทยไลออนแอร์
ครับ
ให้ยุติทำการบินโดยใช้เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด แม็ก เก้า ก็คือเป็นเป็นรุ่น
อืม
Max แต่ว่าเป็น แม็กเก้า
แม็กเก้า
อ่าในทุกเส้นทางเป็นระยะเวลา เจ็ด วัน
อืม
เริ่มตั้งแต่ สิบสี่ มีนาถึงยี่สิบมีนาเลย
เอาวันนี้เริ่มวันนี้เลย
เริ่มวันนี้เลยนะครับ เพราะเห็นว่าขณะนี้หลังจากที่มีปัญหาเนี่ยทางบริษัทผู้ผลิต Boeing เนี่ย
เออ
ยังไม่ได้ชี้แจงรายละเอียดสาเหตุอะไรกันมาเลย
เออว่ามันเกิดจากอะไรนะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นในเมื่อยังไม่ทราบสาเหตุก็เลยก็เลยกังวลไงเพราะว่าสองครั้งห้าไม่ถึงห้าเดือนตกทั้งสองครั้งแล้วอย่างที่คุณกบบอกเมื่อกี้
เออ เออ เออ
เสร็จแล้วก็รวมทั้งยังไม่มีมาตรออกมาตรการป้องกันแก้ไขทำให้มั่นใจได้ว่ามันปลอดภัยจริงๆเนี่ย
อืม
เขาก็เลยบอกเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารเนี่ย
ครับ
ยกเลิกไปก่อน
อืม
ยุติการบินไว้ก่อน
ครับ
เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าก็มาดูของไทยไลออนแอร์เนี่ยเขามีสายการบินเนี่ยใช้อยู่สามลำเป็น
ครับ
แม็ก เก้า นะ Boeing เจ็ดสามเจ็ด
อืม
แม็ก เก้า เนี่ยอยู่สามลำปรากฏว่าแกก็เขาก็บอกก็น่าจะมีผลกระทบบ้างแหละที่จะต้องมาเปลี่ยนก็เขาก็ไปเปลี่ยนเอาเครื่องบินอย่างอื่นเนี่ยมาบินแทนไปก่อนในเส้นทางที่
ครับ โอ้โห
ในเส้นทางเก่าเดิมพวกเนี้ย
เปลี่ยนเถอะนะเป็นเราเป็นผู้โดยสารเนี่ยผมก็ไม่
ก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน
อ่า
ไปนะผมก็ cancel นะ
อืม
ไม่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าทางทางไทยไลออนแอร์เขาเขาก็ยืนยันนะเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะก็เขาก็ใช้เครื่องบินลำนี้บินเนี่ยแล้วเขาก็มีมีการตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยอะไรอยู่แล้วสายการบินเขาก็ต้องเน้นดูแลเขาบอกก็ไม่เคยมีปัญหานะ
เออ
แต่แต่ว่าแต่ว่าประเด็นจริงๆมันต้องดูสาเหตุของการตกก่อนไง
อืม
ก็นี่ไง
ใช่ไหมว่ามันเกิดจากอะไร
เครื่องบินตกเนี่ยมีสามสาเหตุหลักๆหนึ่งสภาพอากาศ
อืม อ่า
นะฮะโอ้โหฝนตกมืดฟ้ามัวดินนะสองเครื่องบินเอง
อ่า มีปัญหา
ตัวเครื่องอืม
เครื่องบินใบพัดเครื่องบินยนต์ที่หนึ่งที่สอง
อ่า
หรือสามนักบิน
อืม
ก็คือประเด็นคือตอนนี้ปรากฏว่าบริษัทผู้ผลิตเขายังไม่ได้
ใช่
ออกแถลงการหรือมีเหตุผลอะไรมารองรับว่ามันเกิดจากอะไรไง
อืม
ครับ
อืม
คราวนี้เพื่อความปลอดภัยเขาก็เลยหยุดไว้ก่อนแต่ว่าคราวนี้แต่ว่าอย่างที่บอกเขาบอกบินมาแล้วตั้งตั้งหนึ่งปีนะแต่ไม่มีปัญหานะหมายถึงไทยไลออนแอร์เนี่ย
อืม ครับ
อืม
แต่คราวนี้มันก็มันก็กลายเป็นเรื่องราวผูกโยงไปหน่อยเพราะว่าทางนกแอร์เองเนี่ยเขาเนี่ยอยู่ระหว่างการเช่าซื้อเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด แม็ก แปด รุ่นเนี้ยหกลำเ
ครับ
อืม
พื่อจะมาบินปรากฏว่าเอ๊ะ
อืม ครับ
พอเห็นแบบนี้แล้วเขาก็บอก อาจจะไม่แน่นะถ้าเกิดว่ายังยังไม่มีความมั่นใจอะไรเนี่ยเขาอาจจะตัดสินใจยกเลิก
เออก็
เช่าซื้อทั้งหกลำไปเลย
<laughs> ก็อันตราย
ก็ไปซื้ออันอื่นซะ
คือมันมีแม็กแปดแม็กเก้าใช่ไหมที่ที่เออนะครับที่ที่อยู่ในข่าวเนี่ยนะ
ใช่มีแปดเก้าใช่ใช่ ไม่แต่ที่มันน่าสนใจคือเรื่องกบที่เมื่อกี้บอกจริงๆหลายๆประเทศหลังเกิดเหตุนี่เขาเขาเขายุติการบินยกเลิกไปก่อนชั่วคราวนะ
อ่าอ่ามีที่ไหนบ้างฮะ
อเมริกาเนี่ย
เออ
ตอนแรกยังไม่ตอนแรกยังไม่เอาแต่พอสุดล่าสุดทำสั่งแล้ว
เออ
สั่งเรียบร้อยแล้วแล้วยังคนยังบอกว่าทำไมสั่งช้ากันจังเลยจริงๆประเทศอื่นเขาทำกันไปแล้วก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับก็ปรากฏว่าประธานาธิบดีทรัมป์เขาแถลงเมื่อวันพุธว่าเขาได้สั่งให้สำนักงานการบินแห่งชาติของสหรัฐหรือ
เออนะ อืม
เอฟ เอ เอ เนี่ยออกคำสั่งฉุกเฉินในการระงับใช้เครื่องบิน
ครับ อืม
Boeing เจ็ดสามเจ็ด
อืม
ทุกรุ่น
อืมเอาไหม
ทุกรุ่นนะครับไม่ใช่แม็กเจ็ดทุกรุ่นมีกี่รุ่นของ
ไม่
แม็ก เนี่ยหมดเลยที่ผลิตโดยบริษัท
ครับ
Boeing เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากข้อมูลดาวเทียมเบื้องต้นได้รับการกลั่นกรองแล้วพบว่าการตกของเครื่องบิน
อืม
อี ที สามศูนย์สอง สายการบิน Ethiopian Airlines ที่ตกไปเนี่ยเขาบอกว่า มีความใกล้เคียงอย่างมากกับกับไอ้ไอ้กรณีตกที่ไอ้ชวาที่อินโดนีเซียเนี่ย
หมายหมายถึงสาเหตุ
อืมเขาบอกคล้ายๆแบบนั้นแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าสาเหตุอะไร
เออเออเออ ครับ
และคราวนี้ปรากฏว่าสายการบินเอ่อไอ้เนี้ยไอ้สายการบินในสหรัฐซึ่งมีไอ้ไอ้ไอ้ Boeing เจ็ดสามเจ็ด แม็ก ในฝูงบินอยู่เนี่ยก็มี American Airlines เนี่ยซึ่งเป็นสายการบินใหญ่ในประเทศเขาเนี่ย คือก็มีเครื่องบินอยู่เยอะมากไง
อืมนะ
ก็เลยสุดท้ายก็ก็ต้องทำตาม
ไอที่ไอธิโอเปียนแอร์ไลน์เนี่ยเขาเจอกล่องดำแล้ว
ใช่แต่ว่า
นะ
อืม
ยังไม่บอกสาเหตุมา
เขาเขาบอกว่าเหมือนว่ามีตัวเซ็นเซอร์อะไรสักตัวหนึ่งอะที่ทำที่ที่ทำให้เครื่องเชิดเนี่ย
อืม อ่า
มันเสียนะก็ทำให้เอ่อเสียการทรงตัวเสียระดับการ
อืม
อืม
บินเสียระดับเพดานการบินก็เลยทำให้ตกอ้าวงั้นแสดงว่ามันก็เกิดจากเครื่องบินไง
ใช่
อืม
ตัวเครื่องบินเครื่องยนต์กลไกของเครื่องเครื่องบิน
ไม่แต่เขาบอกว่าจริงๆไอ้ไอ้ไอ้กล่องดำไอ้กล่องบันทึกข้อมูลการบินเนี่ยเราก็เขาตรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบที่ฝรั่งเศสนะ
อืมอืม
อ่าครับ
คราวนี้มันก็ยังไม่มีการประกาศชัดเจนหรือแถลงถึงสาเหตุที่แท้จริงว่ามันตกเพราะอะไรไง
อืมอืม ครับครับ อืม
ในอเมริกานี่โอ้โหเฉพาะสายการบิน Southwest Airlines เนี่ยนะของอเมริกาใหญ่มากเลยนะมีตั้งสามสิบสี่ลำและแปดอะ
ครับ อืม
ตอนนี้ก็กลายว่าเอาว่า ผมว่าน่าจะทั่วโลกมั้งที่ยุติการใช้ไปก่อน
ครับ
ครับผม
อ่า